เขาคอให้แล้วก็ให้มือรองกล้องหันหน้านี้เลย
ครับสี่สามสอง
ครับครับ
ตรงนี้
ไม่ไม่
เดี๋ยวจับให้
ของเขาของไม่ต้องรีบทำอะไรดูดูมีดก่อนเห็น
ยื้อไปเลย
อารมณ์ก่อนเออยังไม่ต้องทำเลยเอาแค่
นี่จับให้เลย
นี่ไม่ใช่เหงื่อจริงนะคะ ไม่ใช่เหงื่อจริงอันนี้เป็นแบบว่าฟอกกี้น้ำที่ฉีดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่านี่คือเหงื่อจริง เพราะว่าเราทุ่มเทเราไม่ใช่สตัน เราเล่นจริงเจ็บจริงก็คุณผู้ชมเออจะพูดอย่างนี้
สี่สามสอง
ปัง
อัดขึ้นเลย
ใช่ใช่
ไม่ไม่พยายามจะจับปลายถ้ามีจับปลายมันก็จับตรงนี้ตรงกลางปลายมันหนัก
จะสั้น
โอเคได้
ได้ได้ได้
ใส่คิกต้ม
อะไรก็แล้วแต่
มันขนาดนี้เลยเหรอครับ
ไหนเล่าเลยครับ
ปึ้งลงนะขึ้นปึ๊บเนี่ยเวียงกลับมาทิ้งแล้วตบพัวเลยอ่าเข้าได้หรอก
ฉันไม่ได้สั่งให้ท่า
ปึ๊บเนี่ย ดึงเข้ากลับ บิด จับมือเขาไว้เนี่ยพัว ไม่งั้นเมื่อกี้มันวืดแล้วมันดึงต่อแล้วพอสุดมือเนี่ยไม่โดนอยู่แล้ว
ครับ
จะไปไหนก็ไป อย่ากลับมาอีก
ไปเลย เออนายขยับจะไปนะแล้วเดี๋ยวพี่พี่โกจะมาขวางไว้ อย่าเอาตัวเองไปเทียบกับนั้นอย่าไปเทียบกับเขา เพราะเป็นคนรักเรา มองผ่านลงไปเนี่ยเสียใจมาก
ถ่ายเหรอครับเนี่ย นี่ถ่ายเหรอฮะนี่ก็ท่านั่งธรรมชาติ
แต่มันทำร้ายนาย มันสมควรตาย
ลื่นลื่น
มันสมควรตาย
สี่คูณร้อยไงครับเอาชีวิตรอด จริงๆก็ไม่ได้กลัวแต่บทมันเขียนไว้ ถ้าบทไม่เขียนไว้นี่หยิบไม้มาตีซ้ายตีขวาตีซ้ายตีขวาแล้ว <sighs> พักกล้องเหอะ